ไปกันดีกว่า มะม่วง มะขาม อันนี้ป้าแบบนั้นด้วยเขาแหละมันเขาแหละมันเขาแหละ โอ้ย ขายบ้างนะคะว่ามันมี สวัสดีค่ะ วันนี้พินจะพาทุกคนมากับช่อง Walk by Pinnee นะคะ Pinnee พามางานแรงงานอีกแล้ว งานแรงงานวันนี้มาตะลุยรังสิตนะ จังหวัดปทุมธานี เรากำลังอยู่ที่กินซ่ารังสิตค่ะ มาถึงเราก็เลี้ยวเข้ามาข้างหลังนั้นเลยรังสิตฟิวเจอร์พาร์คอะค่ะ ก็เลี้ยวเข้ามาแล้วก็มีที่จอดรถทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทั้งรถยนต์นะคะนี่ค่ะ เป็นว่าจอดง่ายง่ายง่ายกว่ากาชาดบางกรวยหน่อย <laughs> เอาไปว่าถือว่าเป็นเสน่ห์ของแต่ละที่ก็แล้วกัน ถ้าคุณรักจะมางานแฟร์งานกลางคืนงาน night fun fair คุณก็ต้อง มาหาเอาอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเสน่ห์ อันนี้ มาจอดตรงข้างหลังโชว์รูมฮอนด้านะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาเลย ที่เห็นอย่างแรกนี่ก็คือ เวที อ๋องานเขาเป็นยังไงอ่ะ นี่โตโยต้าเพตาค่ะโลรุ่นใหม่ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ เดี๋ยวก็มีนั่งกินอย่างนั้นเลยอ่ะ อันนี้20 บาท
แบบไหน สอบถามได้เลยค่ะวันนี้เราจะพบกันกับทุกแฟร์เลย
งานวันแรงงานมี 25 เมษาถึง 6 พฤษภา
ทีวีทุกอย่างเลยค่ะนะวันนี้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวผ่อนได้
อ๋อ ทุกอย่าง 10 บาท แล้วก็สยามชัยค่ะ
จ่ายงวดแรก
มีตักปลา
690 บาทเท่านั้นเองนะคะมาสอบถามได้นะ
อ๋อ งานเขาก็ก้ำกึ่ง เขาจัดอยู่ก้ำกึ่งกับ เหมือนลานเบียร์หรือลาน มันเป็นลานตลาดนัดกินซ่าเนาะ ปกติตลาดนัดนี่ไม่เคยมา ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วเขาก็มีโซนนั่งกินอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี ข้าวหลาม
ไปได้เลยสวัสดี
อ๋อมีท็อปปิ้งด้วยอ้วนตักท็อปปิ้งได้ปลาหมึก
ค่ะวันนี้สยามชัยมาอยู่ที่นี่แป๊บเดียวนะคะอยากจะให้ลูกค้าเนี่ย
โอ้ยงานใหญ่อ่ะ
เผื่อว่าฝนตกว่าอยากจะได้
โอ้ยนี่ขายเป็น ของเล่นค่ะ อุ้ย วนชิงช้าสวรรค์นี่ อันนั้นอะไรบ้านผีสิงว่าดูดิ มาดูบ้านผีสิงนี่ค่ะเป็นเรือนไทยด้วยสวยจังเลย แล้วก็มีรถไฟซิ่งค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ชิงช้าสวรรค์แล้วก็ม้าหมุน โอ้ยตรงนู้นมันเลี้ยวมันมีมอเตอร์ไซค์เลี้ยวมาได้ว่ะทุกคน เรามาจากตรงนู้นไปเลยค่ะแล้วก็มีระบายสีด้วย เดินเรานี่เรียกเป็นโดมนะนี่เขาเขียนอยู่อุ้ยมีแอนอรดีด้วย แอนอรดีมีไปเมื่อวานว่ะอ้วนอุ้ยมีลาบานูนอะวันนี้มีลาบานูน วันนี้ไม่ใช่แล้วนี่หว่าวันนี้พรุ่งนี้27ทอมดันดีเหรอโอ้ยดูดิโอ้โห มีแต่ของดังๆ เดี๋ยวก่อน ไปเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า มันเป็นงานแบบเป็นงานแฟร์ปกตินะคะก็คือมีงานของกินเยอะแยะเลย แล้วตรงนู้นมาเขาก็จะมีขายเป็น ของทอดแล้วก็มีอ้วนน่ากินเปล่า โอ้ยน่ากินอ่ะอ้วน อ้วนซื้ออะไรนะหอยหอยตัวใหญ่ๆเลยอ่ะดูดิ โอ้มีคนขายเยอะแยะมีขายก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นแต่งานมันมีหลายวัน ถ้าใครไม่มาวันนึงก็มาอีกวันนึงก็ได้
ยื่นคูปองให้พ่อค้าแม่ค้าที่จะได้ส่วนลดไปเลยค่ะพี่20 บาท
ตอนนี้มันยังไม่เย็นหรือเปล่าวันนี้วันเสาร์นะ
ถ่ายรูปตรงไหนก็ได้
เสาร์ที่27แล้วอ่ะ
เราเนาะ
นี่ไงเจอขนมเบื้อง100 บาท
เรื่องกาแฟ อยากจะเซลฟี่ก็ได้นะคะหรือถ้าอยาก
น่ากินมากอ่ะอ้วน
ถ่ายบริการต่างๆในงานของเราได้เลยนะคะร้านค้าร้านอาหารหรือสินค้าต่างๆ
ขนมเบื้อง5 บาทน่ากินอ่ะซื้อไปเดี๋ยว
หรือสินค้าต่างๆที่อยู่ในงานของเราก็ได้
งานเหมือนกับร้านที่กาชาดบางกรวยที่เป็นไปมาเมื่อวานเลยอ่ะ
รับไปเลย20 บาททันทีเนาะได้
งานนี้เป็นกุ้งค่ะ กุ้งใหญ่ๆตัวใหญ่ๆแล้วก็มีปลาแซลมอนด้วย โอ้ยดูมะขาม 50 บาท เขาก็ขายอุ้ยงานแบบหลวมๆนะคน มีคนบ้างแบบปลาย อุ้ยงานยาวไปถึงนู่นเนี่ย แสดงว่าเมื่อวันแรกที่เขาเปิดที่มีแอนอรดีต้องเยอะแน่เลยอ่ะ แล้ววันที่2คือเมื่อวันที่26มีลาบานูน ส่วนวันนี้มีพี่ทอมดันเดย์ค่ะ มันมีกางเกงมีเสื้ออะไรมีราคาตามป้ายหมดเลยโอ้นู่น อันนี้โซนเดินเข้ามาเป็นโซนมีของขายเครื่องจิปาถะ อุ้ยแล้วมีไวกิ้งด้วยนี่บิงโกค่ะ อ๋อ นี่ก็จะเป็นสุกของแฟชั่นค่ะตรงนู้น ตรงนู้นมองไกลๆแล้วเป็น ไวกิ้ง ไป หัวใจมีประลองความแม่น อ๋อ โอ้ดูขายเป็นมือสองมาว่าอ้วนตรงนู้น
ขอบคุณมากมายจ้า
โอ้โหมีแหล่งเสื้อผ้าตรงดงตรงนี้เลยอ่ะให้เลือกสบายๆเลย
นี่เพลงนี้ดีกว่าพี่เบิร์ต
นี่บูรพา บูรพาทำไมตัวใหญ่จังอะ
มาถึงกันแล้วเรียนเชิญครับร่วมสนุกกันได้ครับ
บูรพาตัวใหญ่มากอ๋อนี่ลานตรงนี้กว้างค่ะ
ทุกเพศทุกวัยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไวกิ้งครับหรือว่าเล่นสไปเดอร์แมนนะ
มีที่เล่นเยอะแยะเลยแล้วก็มีปลาหมึก ว่ามีไข่ตักไข่ อ๋อโอ้ดูปลาหมึกดิปลาหมึกแบบสวนสยามเลยอะ ฉันจะดีใจทำไมวะเนี่ยฉันก็งง เอามีให้กระต่ายให้กินกระต่ายด้วยนะเอ้ยไม่ใช่กระต่ายให้กินผัก นี่ค่ะ อันนี้ปลาหมึกเหมือนสวนสยามเลยนะดูดิ แล้วก็มีไวกิ้งแบบนั้นด้วย
เรียนเชิญครับซื้อบัตรขึ้นได้เลยนะครับไวกิ้งนะครับหรือจะนั่งสไปเดอร์แมนนะครับเรียนเชิญนะ
ว่านั่งไวกิ้งไหม เอาไปนั่งด้วยกันเหรอไอ้ตรงนู้นไอ้ตรงนั้นเป็น ลานแสดงนะคะ แม่มีแม็กอภิสิทธิ์ วันที่28มีปักคนซั่ววันนี้พี่คนกับพี่สุรินทร์ปะอ้วนไปทางนู้นดีกว่า เราไม่เดินอ้อมเราอยู่แค่นี้พอไป
ขึ้นได้เลยครับ
คนไปไหนอะวันนี้วันเสาร์แท้ๆแต่คนไม่มา
เลือกที่นั่งเลยครับเด็ก
งานมันมีหลายวันนั่นแหละเขาก็เลยอุ้ยรถบัม ตรงนี้ก็เป็นซอยค่ะซอยที่เป็นการละเล่นนะปลาโป่งอะไรพวกเนี้ยโอ้โห งานใหญ่เนาะ มุมด้านนี้ก็เป็น เสื้อผ้าค่ะ วันนี้มาถึงมันเรามาดูรถบัม โอ้ยงาน fun fair ที่มีรถบัมอ่ะไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะโอ้ยได้มีงานใหญ่นะมีบุ๊กด้วย มีบักคนซั่วมีลำไยด้วย พอตรงนี้ก็ติดที่เป็นถนนที่จอดรถนะคะเขาก็มีขายของก็เดินมาสุดทางแล้ว เขาจะมี feel ประมาณแค่นี้ค่ะ งานมันยาวมันเป็นใต้ข้างๆเส้นไอ้ที่ตรงข้ามกับฟิวเจอร์ค่ะ มันก็เลย แยกกันไปตรงนี้มันลานปกติเนี้ยเวลาถึงผมมีงานซีรีเวทอะไรพวกเนี้ย เขาจัดตรงนี้แหละแล้วก็เรามีคอนเสิร์ตตอนเย็น หมอลำอะไรเขาก็จัดร้านนี้แหละ แรกพี่ก็ไม่รู้หรอกเรียกว่ากินซ่าออกทางนี้เลยค่ะอ้วนทางนี้เลย นี่คนกำลังจัดนะจัดของมีจัดการขายกางเกงยีนมีเรื่องเล็บเจลด้วย มีขายหลากหลายนะคะ ใครสายช้อปปิ้งสายกินสายอะไรก็มาได้ ตอนนี้อ้าวเดินออกมาทางนี้ก็คือออกเลยเหรอ อุ้ยดูไวกิ้งดิ จริงทางเมื่อกี้เขาเหมือนจะต้องให้ผ่านดงที่เป็นประลองความแม่นนะเล่นลูกโป่งลูกเปิง เพื่อที่จะให้เดินเอาไปเจอซุ้มหาของกิน แต่เราไม่ใช่สายเล่นไงเล่นไปก็เปลืองเงินปาไงก็ไม่ถูก เราก็เลยผ่านมาตรงเลียบถนนทางนี้ เพื่อเราจะมาดู survey กัน แสดงว่าเวลากลางคืนที่มีการแสดงคนน่าจะเยอะๆเสื้อเนี่ยสวยอ่ะ อุ้ย นี่ค่ะ เนี่ยเดินเลียบถนนไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรมากเดี๋ยวเดินกลับเข้าไปในซุ้มของของกินเนาะ อันนี้ค่ะในที่จอดรถก็คือจอดสะดวกสบายมีจอดรถเก๋งได้จอดมอเตอร์ไซค์ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะงานเขาก็จะตอนนี้ทะลุเข้าไปก็คือเดินเข้าไปดงของกินใหม่
มาร่วมงานนะครับผม
ก็ทะลุไปตรงนี้นะ
แจกคูปองให้ฟรีครับบางท่านมาวันนี้วันแรกก็ไม่เข้าไปครับ
เนี่ยทะลุตรงนี้เดินไปก็จะไป ผ่านเข้าไปในดงของกินอีกรอบหนึ่งเราไม่ได้เดินริมถนนอย่างนั้นนะ
แค่เดินแค่ในมือถือ ช้าสวรรค์นะครับผมแจกคูปองให้ตั้งแต่ 18 นาฬิกาทุกวันนะครับจนถึง 19 นาฬิกา1ชั่วโมงเต็มๆนะครับ หมดคูปองครับเราก็จะแจกครับเพราะเราแจกไป100ใบครับเราแจกให้ทุกๆวันนะครับ
มันเหมือนกับคนยังไม่เดินหรือเปล่าแต่วันนี้มันคือวันเสาร์นะ
100ใบทุกวันนะครับถือว่า ดีนั่นเองครับจากผู้ใหญ่ใจดีครับผู้จัดงานนะครับผู้ใหญ่ใจดี
ยังไม่เห็นคนมาเดิน
นะครับผม
เนี่ยค่ะเขาก็เรียกกัน
มา แล้วแจกของเราชาวรังสิตกันนะครับที่มาร่วมงาน
เดินมาถนนเป็นถนนเปียกๆอย่างนี้แต่ว่าก็เดินได้นะคะ ดูไม่ได้มีแบบว่าลำบากมาก
พิเศษ ลงเฟซบุ๊กนะครับ
มีขายมาตอนอากาศมันอ้าว
วันนี้เป็น น้องมีมือถือถ่ายรูปป้ายครับนะรูปป้ายงานที่มีโปสเตอร์ตกแต่งงานนะครับหรือจะเป็นน้ำร้อนน้ำเปล่าก็ได้ครับบอกให้ลงใน
ของกินอันนี้ออกไปถนนได้นะ แต่ว่าหลังคาโปร่งอย่างนี้นะแต่ว่ามันด้วยความอากาศอะเนาะมันเลยอ้าวมั้ง
แช่เย็นกินซ่ารังสิตมีน้องให้นะเด็กจะได้ของไปใช้แล้วครับส่วนลด20
อ้วนไก่ย่างนิตยา
บาทไม่น้อยเลยนะครับนะไม่น้อยที่มาครอบครัวใหญ่ๆนี่มาถ่ายรูปคนละเครื่องคนละเครื่อง
เมื่อวานก็เพิ่งกินไก่ย่างวันนี้เอาไก่ย่างอีก อ้วนไก่ย่างนิตยาไงเขาขายเป็นชิ้นส่วนอะอ้วน
มา5 ท่านก็ 100 10ท่านก็ 200 โอ้ยแม่มาเยอะนะครับมาเยอะ
ทำไม นวดลูกเขย่า
ผมประชาสัมพันธ์บอกด้วยกันนะครับคูปอง1ใบมูลค่า20 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคูปองจากผมนะ
เขย่า เคบับโหตรงนี้มีเคบับร้อนมากเลย
ก็เดินมาหาผมด้วย มาก่อนก็ได้ก่อนมาช้าอาจจะหมดผมไม่มีเก็บมาให้ใครทั้งนั้นนะครับเพราะว่าผม
เอาไปว่าใครอยู่ละแวกรังสิตแล้วอยากเดินงานแฟร์นะมาเถอะ มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะคะให้เศรษฐกิจมัน
ให้สำหรับท่านที่เดินทางมาหาผมนะครับ แจกให้ฟรีครับหนุ่มสาวชาวรังสิตที่มาเที่ยวงานนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์
คึกคักทุเรียนนี่น่ากินมาก ทุเรียนน่ากินมาก
คืนที่ 3 ด้วย
อย่างของกินสิคะมีน่ากินไปหมดเลยอ่ะ
เราแจกคูปองให้ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมนะครับถ่ายรูปลงเฟซบุ๊ก
อันนี้มันเปียกอ่ะ เอา
และก็เช็คอินให้เรา
ซื้อน้ำหน่อยซื้อน้ำ
บอกต่อแจกให้ฟรีฟรีนะครับฟรีย้ำบอกต่อเสร็จแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กให้เรียบร้อยนะครับ
หมึกสายทอดเหมือน King Octopus ค่ะ
ผมแจกให้ทุกท่านแน่นอนนะให้ถ่ายรูปบอกต่อ
มีฝาล่างด้วยอ่ะ
ให้ผมผ่านทางสื่อเฟซบุ๊กนะครับ
แสดงว่าเขาต้องหลงไหลใน fun fair ของไทยแลนด์แน่นอน
มีมือถือ เล่นเฟซบุ๊กไม่เฉยๆนะครับเล่นเฟซบุ๊กจะได้คูปองจากผมแน่นอนเนาะ
เนี่ยค่ะขายเข้ามา มีของยำ
มาร่วมงาน
งานที่ขายในนี้ก็เป็นลูกชิ้นที่
คือบอกร้านที่อยากจะเอาเป็นส่วนลด
คุ้นเคยนะคะ
ร้านใดที่อยู่ในงาน
เขาก็มีขายของเขาปกติเลยแต่แค่เป็นพามาดูการจัดงานแล้วก็ประเภทของในงานที่ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะว่ามันเป็นแบบมีอาหารโซนไหนแล้วใครถูกจริตแบบไหนอยู่ใกล้ๆก็เดินมา
ลดได้ทุกราคานะครับจะเป็นลูกชิ้นนะครับหรือจะเป็น ขนมจีน หลากหลายราคา ของทานอร่อยทั้งนั้นเลยครับมาเลยนะครับร้านไหนที่
แล้วดูเขาเอามะพร้าวดิคะเอามะพร้าวมาเรียงเป็นจาน
อยากจะซื้อ
โหร้อนมากร้อนซ้ายร้อนขวาเลยอันนี้ร้อนซ้ายร้อนขวาอันนี้ไปทางนู้น
จากด้วย สามนะครับ
อันนี้ไปทางนี้ก็จะมะพร้าวปั่นสดค่ะแล้วมาเอาทางนี้ก็เป็นไก่ย่าง
วันนี้คืนที่3วันเสาร์พี่น้องได้ยินเสียงนะครับเดินมาหาผมด้วยนะ
ขายเป็นส้มตำด้วยเมื่อกี้เขาเหมือนมีงานแฟร์ขายอยู่นะ
ผมยืนอยู่ข้างๆลานซิล่ฟนี่คอนเสิร์ตนะครับ
นี อันนี้เขาขายมาเป็นไส้กรอกหมูวุ้นเส้น
หรือจะเป็น ทางไปทางสวรรค์บ้านดีสิงห์นั่นเองนะครับ มาหาผมได้แล้วกันเนาะไก่ที่อยากได้คูปองเอาไปเป็นส่วนลดนะครับ
โอ้ ยเฮ้ยร้อนร้อน คือคนอื่นอาจจะไม่อะไรแต่ของบินมาเลยอากาศอ้าวหน่อยๆก็เหงื่อออกแล้วอะ
20 บาทจะซื้อของต่างๆในงานก็เอาคูปองไปนะครับไม่ต้องจ่ายราคาเต็มครับ
เอ้ยเอาว่ามาเจอลมเย็นแล้วชื่นใจ
ลดให้ 20 บาทต่อหนึ่งท่าน
ใครสายวัยรุ่นนะสายชิมช็อปแชร์ชิมช็อปใช้
คูปองมูลค่า 20 บาทนี้ ใช้ในงานเราทุกร้านค้าท่านใดท่านหนึ่งที่อยากจะใช้
มาเที่ยวได้นะอยู่ละแวกรังสิตถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ยื่นได้เลยนะครับ อยากได้คูปองจากผมนะครับ ผมพยายามย้ำเรื่อยๆแล้วกันนะครับแจกฟรีนะครับ
ขับมาจอดรถง่ายสะดวกค่ะ
ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเนาะ
อันนี้ปินจะกลับแล้วเนี่ย
หนึ่งมือถือได้คูปองจากผมแน่นอนนะครับใครที่อยากได้
เอาว่างานนี้เพิ่งมีเมื่อ25 26 วันนี้วันที่ 27โอ้ยเหลือตั้งหลายวันนะ6 พฤษภา
คูปองส่วนลดมีมือถือมี Facebook เดินมาหาผมด้วย แจกคูปองให้ฟรี
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ผมแจกให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย